นั่น นะคราวนี้จะดูแลอย่างเดียวก็ไม่ได้มันก็ต้องมาร่วมมือกันสมัยนี้ผมไม่ต้องการจะไปเอาท่านมาเป็นพวก อย่างเดียวไม่ใช่เอามาร่วมมือแค่นั้นเองนะเพื่อให้วันหน้ามันจะได้เข้มแข็งท่านนอกจากสภาพการท่องเที่ยวแต่ว่าทำอะไรต่างแล้วแต่นะเป็นแหล่งเกษตรนะที่สำคัญหลายอย่างโดยเฉพาะมันสำปะหลังปลูกบ้านระสามของประเทศราคามันตกไว้ล่ะ วันนี้ราคามันบางทีมันก็แย่ ใช่ไหมมันสำปะหลังเป็นไรทำอะไรเป็นหลัก แป้ง คนแป้งอาหารสัตว์ใช่ไหมแล้วอะไรอีกนะ เอทานอลใช่ไหม เอทานอลมันขายได้แพงไหมล่ะ ต้นทุนมันแพงมันก็ต้องขายแพงไง แล้วคนที่ยอมใช้ก็น้อยแล้วเราก็ไปอุดหนุนเอทานอลเข้าไปอีกนะเพราะฉะนั้นมันต้องดูว่าเราจะควรจะปลูกยังไงปลูกแค่ไหนปลูกเท่าไหร่ทำไมราคาจะไม่ตก เพราะนั่นคือเราต้องเอา demand ก็คือความต้องการของตลาดมาดูที่ว่าเขาต้องการเอทานอลเท่าไหร่
แข็ง แบบ บ่แม่น
แต่ว่ามี
<laughs>